ปิดท้ายด้วยข่าวสังคมหนึ่งข่าวครับ
ค่ะสยามพิวัฒน์นะคะเขาจับมือกับ GC นะคะสร้างต้นคริสต์มาสรักโลกรายละเอียดจะเป็นอย่างไรดูจากรายงานเลยค่ะ
บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC ร่วมกับบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัด สร้างสรรค์ต้นคริสต์มาสรักโลก Circular Living Christmas Tree 2022 เพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึง ภายใต้คอนเซปต์สยาม Smiley Celebration Infinite Happiness โดยยังคงคอนเซปต์ดีไซน์ที่มุ่งเน้นหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy โดยต้นคริสต์มาสในปีนี้เกิดจากการนำพลาสติกใช้แล้วหลากหลายประเภทมาดีไซน์ เช่น ขวดน้ำดื่ม กล่องมีวัสดุพลาสติก แก้วพลาสติก ฝาขวด แผ่นซีดี และช้อนส้อมพลาสติก มาสร้างสรรค์ด้วยไอเดียสุดเก๋ ให้กลายเป็นต้นคริสต์มาสในดีไซน์รูปทรงกลม เพื่อสื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของพันธมิตรอย่างแบรนด์สไมลี่ที่มาร่วมสร้างสีสันในแคมเปญฉลอง 50 ปีสไมลี่พร้อมกับการตกแต่งด้วยสัญลักษณ์หน้ายิ้มแห่งความสุข และความคิดเชิงบวก ส่วนวัสดุเหลือใช้เหล่านี้ สยามพิวัฒน์และ GC จะนำไปส่งต่อให้กับ U-Turn Platform หรือระบบบริหารจัดการพลาสติกใช้แล้วแบบครบวงจร เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลและ upcycling เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มต่อไป
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 5 แล้วนะครับ ที่ได้ร่วมกับ ทางสยามพิวัฒน์นะครับทำต้นคริสต์มาสวันนี้เราก็เอาพวกของใช้แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกใช้แล้วทุกชนิดเลยนะครับ ด้านนอกเนี่ยมาทำต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ต้นเล็กทำให้เห็นว่าการรักโลกนะครับ การช่วยกันทำเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนนี่มันใกล้ตัวนะครับ เราสามารถมีส่วนร่วมได้นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่ยอดฮิตนะครับ ทุกคนก็มาดูกันสวยงาม ตอนนี้ก็เริ่มเป็น tradition แล้วทุกปีเราก็ต้องมาเปิดต้นคริสต์มาสกันนะครับ สุดท้ายเราแน่ใจได้ว่าฮะของเหล่านี้จะถูกกลับไปรีไซเคิลแล้วกลับมาทำของที่มีประโยชน์ต่อไป ช่วยโลกได้ลดคาร์บอนได้ด้วยและลดขยะนะครับ
มาเยี่ยมชมความมหัศจรรย์แห่งความสุขในรูปแบบรักโลกได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึง 8 มกราคม 2566 ณ Discovery Plaza สยาม Discovery The Exploratorium
สุดยอดสวย
สวยค่ะ รักโลกด้วยค่ะ อันนี้สำคัญกว่า
คอนเซปต์ได้ สวยด้วยคอนเซปต์ก็โดน
ค่ะ วันนี้
วันนี้
หมดเวลาแล้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ